เข้าใจแล้วเดี๋ยวผมมาจะจัดทำสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ ห้าพัน คำเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ สองพันยี่สิบห้า Honda ซี จี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Kickstart รวมทั้งข้อมูลราคา และเปิดด้วย intro ช่อง Auto Paradise เป็นภาษาไทยโดยจะไม่ใส่หัวข้อใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยวจัดให้เลยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Paradise สวรรค์ของคนรักรถที่นี่เราจะพาคุณไปพบกับโลกแห่งความเร็ว เสียงเครื่องยนต์และเทคโนโลยีที่น่าหลงใหลของรถยนต์และรถจักรยานยนต์จากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่รักในความแรง และชื่นชอบในการอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆของยานยนต์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถมอเตอร์ไซค์ระดับตำนานอีกรุ่นที่กลับมาโลดแล่นอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า กับ Honda ซี จี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Kickstart ซึ่งถือเป็นหนึ่งในรุ่นที่มีความคลาสสิก สวยงามทนทานและตอบโจทย์ผู้ใช้งานที่ต้องการความเรียบง่ายแต่ได้ประสิทธิภาพเต็มเปี่ยม ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบสไตล์ย้อนยุค หรืออยากได้รถใช้งานทนทนขี่ได้นานๆบำรุงรักษาง่ายและราคาจับต้องได้ Honda ซี จี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Kickstart ปี สองพันยี่สิบห้า น่าจะเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์คุณอย่างแท้จริง Honda ซี จี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Kickstart ในปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของตัวรถไว้ได้อย่างครบถ้วน โครงสร้างตัวรถยังคงใช้ดีไซน์เดิมที่ได้รับความนิยมอย่างยาวนาน เครื่องยนต์เป็นแบบ สี่ จังหวะขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศทำงานด้วยระบบคาร์บูเรเตอร์มีระบบเกียร์ ห้า สปีด และที่สำคัญคือระบบสตาร์ทด้วยเท้า หรือที่หลายคนเรียกว่า คิกสตาร์ท ซึ่งในปัจจุบันหายากมากในรถรุ่นใหม่ๆ ความเรียบง่ายของระบบคิกสตาร์ทนั้นแม้จะดูโบราณ แต่ข้อดีคือมีความทนทานสูงไม่ต้องห่วงว่าแบตเตอรี่จะหมดเหมือนระบบไฟฟ้า และเหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถไว้ใช้งานจริง ไม่เน้นโชว์หรือความล้ำสมัยมากนัก ตัวเครื่องยนต์ให้พละกำลังที่พอดี ขี่ในเมืองหรือทางไกลก็ยังไหวไม่กินน้ำมันและบำรุงรักษาง่ายมากๆ ในด้านของดีไซน์ภายนอกของ Honda ซี จี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Kickstart ปี สองพันยี่สิบห้า ยังเน้นความคลาสสิกตามแบบฉบับเดิม ตั้งแต่ไฟหน้าทรงกลมถังน้ำมันขนาดกระชับเบาะนั่งตอนเดียวยาวตลอดถึงท้ายรถ ท่อไอเสียทรงยาวแบบโครเมียมเงางาม ล้อซี่ลวดที่ให้ความรู้สึกย้อนยุค แฮนด์บังคับที่เรียบง่ายทำให้ขับขี่ได้อย่างมั่นคงและสบาย น้ำหนักตัวรถประมาณ เก้าสิบเก้า กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบามากทำให้สามารถควบคุมได้ง่ายและคล่องตัว เหมาะกับผู้ขี่ทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะผู้ที่เริ่มต้นขี่มอเตอร์ไซค์ หรือใช้ในชีวิตประจำวันเช่นขี่ไปทำงานขี่ในหมู่บ้าน หรือแม้แต่ใช้ในพื้นที่ต่างจังหวัดที่ถนนอาจจะไม่เรียบ Honda ซี จี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Kickstart ก็ยังเอาอยู่ ความสูงเบาะนั่งประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าไม่สูงจนเกินไปทำให้ผู้ที่มีส่วนสูงปานกลางสามารถวางเท้าบนพื้นได้อย่างมั่นคง ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่โดยเฉพาะในผู้เริ่มต้น ระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิก และด้านหลังแบบโช้คคู่ช่วยลดแรงกระแทกได้ดีแม้จะเป็นถนนที่ไม่เรียบหรือขรุขระ ระบบเบรกหน้าและหลังยังคงใช้แบบดรัมเบรก หรือเบรกแบบก้ามปูซึ่งแม้จะไม่ทันสมัยเท่าดิสเบรก แต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานทั่วไป แถมยังดูแลรักษาง่ายเปลี่ยนอะไหล่ไม่แพงที่สำคัญคือชิ้นส่วนต่างๆหาง่ายมากในท้องตลาดหรือร้านอะไหล่ทั่วไป เพราะรุ่นนี้ยังเป็นที่นิยมอยู่ในหลายประเทศ โดยเฉพาะในแถบเอเชียใต้และแอฟริกา สำหรับใครที่กังวลเรื่องความประหยัดน้ำมัน Honda CG หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Kickstart ก็ถือเป็นหนึ่งในรถที่ประหยัดน้ำมันที่สุดรุ่นหนึ่ง อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับลักษณะการขับขี่และสภาพถนน ซึ่งถือว่าใช้น้ำมันน้อยมากในยุคที่ราคาน้ำมันยังคงผันผวนอยู่เสมอ ในเรื่องของราคาสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า Honda CG หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Kickstart เปิดราคามาแบบเป็นมิตรกับกระเป๋าสตางค์มาก โดยมีราคาจำหน่ายในประเทศไทยเริ่มต้นที่ประมาณ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาท ทั้งนี้ราคาจริงอาจแตกต่างกันไปตามแต่ละพื้นที่ หรือโปรโมชั่นของดีลเลอร์แต่ละแห่ง แต่อย่างไรก็ตามนี่ถือเป็นราคาที่คุ้มค่าสุดๆ กับสิ่งที่คุณจะได้รับไม่ว่าจะเป็นคุณภาพความทนทานหรือความคลาสสิกที่ไม่เคยตกยุค อีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้คือเรื่องขององค์การดูแลรักษา อะไหล่หาง่ายราคาถูกและช่างทั่วไปสามารถซ่อมแซมได้โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งศูนย์บริการของแบรนด์ ทำให้ต้นทุนในการดูแลระยะยาวไม่สูง เหมาะกับคนที่ต้องการรถใช้งานจริงๆ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายจุกจิก Honda CG หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Kickstart ยังเป็นรุ่นที่เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบแต่งรถสไตล์คัสตอม ไม่ว่าจะเป็นแนวคลาสสิกเรโทรหรือแม้แต่แนวคาเฟ่เรเซอร์ เพราะโครงสร้างรถนั้นมีความยืดหยุ่นสูง สามารถดัดแปลงได้ง่าย และมีชุดแต่งหลากหลายให้เลือกในท้องตลาด การแต่งรถรุ่นนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลย และยังทำให้รถดูโดดเด่นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากขึ้นอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีผู้ใช้งานจำนวนมากที่เลือก Honda CG หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Kickstart ไปใช้ในงานพาณิชย์เช่นวิ่งส่งของวิ่งในฟาร์มหรือแม้แต่ใช้ในงานราชการในบางพื้นที่ เพราะเครื่องยนต์ที่ทนทานและดูแลง่าย ทำให้ไม่ต้องเสียเวลากับปัญหาจุกจิก และยังสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องหลายปีโดยไม่ต้องเปลี่ยนรุ่น หากมองในภาพรวม Honda CG หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Kickstart ปี สองพันยี่สิบห้า คือรถมอเตอร์ไซค์ที่ครบเครื่องในแบบของมันเอง แม้จะไม่มีเทคโนโลยีทันสมัยแบบรถยุคใหม่ แต่ก็มีความน่าเชื่อถือสูงขับขี่ง่ายใช้งานสะดวกบำรุงรักษาง่าย และราคาย่อมเยาเหมาะกับผู้ที่ต้องการรถใช้งานจริงไม่เน้นโชว์ หรือคนที่ชอบความคลาสสิกแบบเรียบง่าย ใครที่สนใจสามารถไปลองขี่ทดสอบที่ศูนย์ Honda ใกล้บ้านได้เลย หรือจะสั่งจองออนไลน์ผ่านดีลเลอร์ก็มีให้เลือกหลากหลายเจ้า พร้อมโปรโมชั่นดีๆที่เปลี่ยนไปในแต่ละช่วงเวลาอย่าลืมตรวจสอบเงื่อนไขก่อนซื้อเพื่อความคุ้มค่าสูงสุด และนี่ก็คือทั้งหมดเกี่ยวกับ Honda CG หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Kickstart ปี สองพันยี่สิบห้า จากช่อง Auto Paradise ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการอัปเดตเรื่องราวน่าสนใจจากโลกของรถมอเตอร์ไซค์และยานยนต์รุ่นใหม่ๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ถ้าต้องการให้ผมแปลงเป็นไฟล์ข้อความหรือเพิ่มรายละเอียดอื่นๆ ก็แจ้งได้เลยครับ